ได้เวลาไปวิ่งจับแกะกันแล้วค่ะท่านผู้ชม มาปิดประตูค่ะให้เรียบร้อยนะคะ เก็บบันไดทาซานก่อนนะคะ ปึ๊บ พ่อล็อกค่ะ เพราะว่าหนูไม่มีกุญแจค่ะพ่อ ค่ะให้คุณพ่อล็อกกุญแจให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเคไปพ่อนำหน้าไปเลย อุ้ยทำไมหนูรู้สึกตื่นเต้นจังเลยพ่อหนูจะได้วิ่งเล่นจับแกะแล้ว คุกคิกคุกคิกคุกคิกฮะ
หาตัวเล็กๆตัวหนึ่ง
นี่ค่ะท่านผู้ชม เราจะไปวิ่งจับแกะนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ มันจะมีสายน้ำนะคะ นี่ท่านผู้ชมนี่สายน้ำนะคะ นะคะ สายน้ำนะคะ อุ้ยเย็นสบายป้าพ่อป้าเร็วๆตอนนี้กำลังแบบ แดดกำลังแบบว่า ดีเลยอ่ะไม่ร้อนนะเพราะว่าเป็นเวลา4 โมงกว่าพ่อไปเลยเล็งเลยพ่อตัวไหนวิ่ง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  ว้ายท่านผู้ชม เราจะไปจับแกะเราจะไปจับแกะเราจะไปจับแกะเราจะไปตรงไหนก่อนดีคะดูดิทุกคน โอ้ยพ่อแดดมันจะไม่มีแล้วเร็วๆ มาเร็วๆถ่ายยัง จริงหรือเปล่า ทำไมต้องนอน ท่านผู้ชมคุณแม่สนุกจริงนะเนี่ยไม่ได้เล่นๆนะเนี่ย พ่อหนูจะไปเอาแกะตัวนั้น โอ้โห ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปข้างหลังก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปข้างหน้านะพ่อเนาะ ไปจับตัวนี้พ่อวิ่งตามหนูมา พ่อทำไมพ่อเดินช้า ท่านผู้ชม มันจะดีดไหม ฮัลโหลแกะ ฮัลโหล มันแกะมันจะยังไงมันจะตีเราไหม จับได้เหรอปลอดภัยใช่ไหม จับข้างหน้าหรือข้างหลัง มันอาจจะวิ่งชนเราหัวแตกนะ แกะจ๋าเอาพ่อจับดูก่อนดีกว่าให้พ่อพิสูจน์ก่อน ให้คุณพ่อนะคะทดลองดูก่อนนะเพื่อความปลอดภัย เฮ้ยมันจับได้ พ่อตรงนี้ให้มันกินไปก่อนพ่อมันกำลังหิวพ่อเดี๋ยวเราไปจุดอื่น พ่อเชื่อหนูนู่นนู่นนู่นไปจับตรงนู้น ท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชม ชมมาตามมาตามมา เร็วๆเห็นแกะตัวน้อย พ่อเดินเร็วๆพ่อเดินเร็วๆ ใช่เดี๋ยวเราจะอุ้มแกะโชว์ท่านผู้ชมเร็วๆ เพื่อเร็วๆๆๆ มันจะตีเราไหม ไม่เดี๋ยวหนูต้องให้พ่อทดลองดูก่อนเพื่อความปลอดภัย พ่อลองอุ้มดูก่อนท่านผู้ชมนี่นะคะมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหม ดิเผื่อแม่มันหวงไง เหมือนควายอ่ะเวลาที่เรามันคลอดลูกใหม่ๆใช่ไหมมันจะหวงลูกมันอ่ะ วิท่านผู้ชมมันจับได้มันจับได้ หนูจับเอง โอ้ยน่ารัก ว้าว มันไม่ว่านะ ไม่เราต้องดูด้วยเพราะว่าลักษณะของสัตว์อ่ะถ้าเราไปข้างหลังอ่ะมันจะดีดเท้าอ่ะ
กลัวมัน ถ้าแม่มันจะเอาหัวชนแม่ก็เอาหัวแม่ชนมัน
โอ้ไม่ได้หรอกเพราะว่าแบบมันไม่ได้ให้พ่อ มา ขออนุญาตนะแต่ เขารู้สึกว่าเขาจะกลัวหนูเพราะหนูมีความรุนแรง ไม่เอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตั้งสติก่อนสิพ่ออย่ายุส่งอันตราย <laughs> มา จับแม่มันก็ได้ ขอโทษนะขอโทษอุ้ยจับได้ทุกคน จับได้เนี่ยมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะเราต้องสัมผัสนะคะให้ถึงเนื้อถึงตัวแกะนะคะนะมันจะได้รู้สึกว่า ความรู้สึกมันเป็นยังไงนะคะนี่ ใช่ลูกมันก็น่ารัก อุ้ย อุ้ย เราต้องดูด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอารมณ์เขาเป็นประมาณไหนนะคะ นี่นะคะก็ จะบอกว่า คุณแม่นะคะสัมผัสเสร็จแล้วนะคะแบบว่าขนมันจะนุ่มๆมาท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอาบน้ำนะคะเพราะว่าขนมันติดกันไปหมดเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันบ้างไปดูมุมนู้นเร็ว เฮ้ย สดชื่นจังเลย ต้องเร็วๆพ่อตามขึ้นมา แดดไม่มีแล้วเนี่ยเราไม่น่ามานี่เลย อุ้ยน่ารักมานี่เร็วๆตามมาผู้ชมดูสิ อุ้ยมันหิว โอเค อ๋อมันไม่เป็นไรเราสัมผัสได้นี่จับเลย นี่นะคะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่ามันเป็นครั้งแรกนะคะที่คุณแม่แบบว่าสัมผัสตัวแกะนะคะปกติแล้วมาก็มาแค่มาเดินดูเดินอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยสัมผัสแกะแบบ 100% แบบนี้นะคะ ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะคะทุกคน นี่นะคะก็มุมนี้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ กังหันใช่ไหม เป็นกังหันนะคะที่เขาเลียนแบบมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะเป็นเมืองหนาวนะคะเอาไว้ให้กับทุกคนได้ถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคไป โอ้ตัวนี้ พ่อระวังเหยียบนะ นี่ ขี้แกะขี้แกะพ่อขี้แกะ ดูหำแกะดูหำแกะ เราไปชมดูหำมันสิอันนี้มันแก่แล้วแน่นอนหำมันหย่อน นี่นะคะก็มีคนนะคะเขามาแบบว่าถ่ายรูปนะคะมาให้อาหารแกะกันเยอะแยะเลยค่ะท่านผู้ชม เห็นไหม เนี่ยนะคะ สุดยอดค่ะทุกคนดูสินักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ ทุกคนพ่ออุ้มดิพ่อลองอุ้มดิ อุ้มพ่ออุ้ม เอ้ย
อ้วนเนาะ
เป็นสิ่งที่หนูอยากทำแต่หนูทำไม่ได้อะพ่อหนูกลัวมันดีดอะ
มันกินอิ่ม
นี่นะคะ ว่ามันอ้วนเนาะ นี่มันอ้วนท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะอันนี้ก็คือเป็นจุดที่คนสามารถเดินขึ้นไปถ่ายรูปได้นะคะ โอเค
โอ้ปวดฉี่ก็ไม่
ท่านผู้ชมมันอยากฉี่มันก็ฉี่อะลองคิดดูสิ
เนี่ย
จับไข่แล้วว่ามันดีดพ่ออันตราย <laughs> ไม่รู้มันฟิลไหนนะหนูอยากจับตัวนั้นนะพ่อ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เหรอ
จับเลยจับเลยเขาไม่ได้ดุนะ งั้นเขาไม่ให้คนเขาจับ
เหรอ เขามันรู้มันกลัวมันเหมือนตุ๊กตาเนาะ
เหมือนตุ๊กตาเลย
ไปทางนู้นมั่ง ชมคะจุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ถ้าใครมานะคะก็สามารถนั่งนะคะถ่ายรูปได้นะคะ โอเคเดี๋ยวคุณแม่นะคะจะลองนั่งนะคะแล้วก็ สมมุติว่าคุณแม่ถ่ายภาพนิ่งนะคะท่านผู้ชม เราจะเห็นนะคะณขณะที่คุณแม่นั่งถ่ายภาพนิ่งนะคะเราก็จะเห็นเขาเรียกว่าแลนด์มาร์กนะคะซึ่งเป็นกังหันนะคะอยู่ข้างหลังนะคะ อ่ะโอเค ภาพนิ่งนะคะภาพที่หนึ่ง ไม่ถ่ายเป็นวิดีโอ อ่ะภาพที่สองนะคะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็จะเป็น เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวปรับมัน โอเคนะคะนี่ก็จะ ใครมานะคะก็สามารถมานั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้จริงๆแล้วนะคะจุดถ่ายรูปนะคะมีเยอะแยะมากมายนะคะทุกคนโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปมุมอื่นกันบ้าง มันน่ารักนะดูดิ ความเป็นตุ้มุตุ้มุของมันอ่ะดูดิ โอเคมาเราจะไปจุดแลนด์มาร์กอันอื่นกันดูบ้างนะคะนี่ ท่านผู้ชมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะเมืองไทยนะคะไม่ไปไม่รู้นะคะยังมีสิ่งสวยงามนะคะเยอะแยะมากมายนะคะในประเทศไทยของเราเนาะ เดี๋ยวคุณแม่กล้องให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ตรงนี้แสงมันก็จะย้อนนิดนึงนะคะท่านผู้ชม โอเค คุณแม่จะขึ้นไปข้างบนนะคะท่านผู้ชม แพะก็ยังกินอยู่แกะก็ยังกินอยู่ ก่อนที่จะขึ้นไปเราก็ต้องเช็คก่อนว่าโอเคปลอดภัยหรือเปล่า ไม่เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนไง โอเคพ่อถ่ายแล้วก็ถ่ายหลายๆมุมหน่อย สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะขณะที่เรายืนขึ้นมายืนบนข้างบนนี้นะคะเราสามารถมองออกไปเห็นวิวได้หมดเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครอยากจะเห็นวิวนะคะรอบทิศทางแนะนำให้ขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ เห็นหมดเลยค่ะ โอ้โหทุกคนกว้างขวางมากนะคะวิวตรงนี้ดีสุดๆเลย อ่ะพ่อถ่ายภาพนิ่งนะ โอเคนะคะ ก็คุณแม่ก็ถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะลงไปข้างล่างค่ะ อู้ อันนี้จริงๆเขานั่งได้นะพ่อเขาให้นั่งถ่ายรูปอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวพ่อ ไม่พ่อไปจุดนู้นหน่อย ท่านผู้ชม คุณแม่อยากนั่งไอ้ตัวเนี้ย <laughs> พ่อ <laughs> โอเคค่ะ พอหอมปากหอมคอกันท่านผู้ชมไป ขาสั่นเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะคะ เราเช็คแล้วไงว่ามันเรียบร้อย ไป อู้อยากนั่งตัวนี้อ่ะพ่อ ทำไมไม่ให้หนูนั่งอ่ะ โอเคค่ะ สุดๆไปเลยค่ะทุกคน มาเที่ยวแล้วนะคะ เราก็ต้องแบบซึมซับกับบรรยากาศนะคะ ซึมซับกับ จุดนะคะ แบบ เที่ยวนะคะ ต่างๆ ให้มันอิ่มเข้าไปในหัวใจนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปทำงานนะคะ หรือว่าไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เหมือนเป็นการ เติมเต็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนชาร์จพลังงานนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันดูบ้างนะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้คุณแม่ยังไม่หมดสนุกเลยนะคะ คุณแม่อยากจะสนุกอีกนะคะ เดี๋ยวจบจากการเที่ยวตรงนี้นะคะ สนุกกับตรงนี้นะคะ คุณแม่จะไปตรงนู้นอีกนะคะ แต่ว่ากลัวว่าคลิปมันจะยาวไปนะคะ ใครที่อยาก ชมบรรยากาศนะคะ หรือว่าอยากสนุกกับการแบบท่องเที่ยวกับคุณแม่นะคะ กับทริปนะคะ หรือการพเนจรนะคะ หรือว่าการตั้งแคมป์ณห้วยตึงเฒ่านะคะ จังหวัดเชียงใหม่นี้นะคะ ก็ติดตามกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม แต่คลิปนี้นะคะ คุณแม่ขอไปวิ่งเล่นจับแกะอีกค่ะ เพาะแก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 ะแพะแพะแพะ ลุงหนูขโมยไปสักตัวสองตัวได้ไหมอ่ะ?